รายการเลยค่ะคันนี้มาชมกับ Mercedes-Benz ค่ะ CLA 250 คันนี้จดทะเบียนมาในปี 2017 เครื่องสัมพันธ์ออโต้มี Auto Safety Car Plus ด้วยนะคะคันนี้ราคา 730,000 บาท
ซันรูฟมีให้ด้วยค่ะ
มีสรุปด้วยค่ะที่ร้านค่ะรับไปไหมคะ
เชิญเลยนะคะ
ที่ร้านรับไปไหม
รับได้เปิดราคาได้เลย
เปิดก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลย
730,000 บาท
ออนไลน์ค่ะสนใจคันนี้กดปุ่มสีแดงค่ะร่วมประมูลมาเลยค่ะ
ได้ Mercedes-Benz ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะโฆษกจะได้ทราบด้วยนะว่ามีท่านไหนที่สนใจอยู่นะคะ
รับไปเลยไหมคะ
ในราคา 730,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ใช่แล้ว
มีไหมคะ
กับ Mercedes-Benz ค่ะเป็นตัว CLA คันนี้ CLA 250 นะ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเรียบหรูค่ะ
เปิดราคาได้
730,000 บาท
เปิดก่อนเป็นเจ้าของก่อนแน่นอน
เชิญเลยนะคะ
ได้เป็นไปขับเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ในราคา 730,000 บาท
730,000 บาท
รับไหมคะเกรด C2 อยู่นะ
รับไปเลยไหมคะ
สามารถดูใบตรวจสภาพประกอบควบคู่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ในใบตรวจสภาพจะระบุสภาพรถนะคะไว้เรียบร้อยแล้ว
Auto Safety Care Plus ก็มีให้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ราคานี้รับไหมถ้ายังไม่รับคนส่งผ่านแล้วนะ 730,000 บาทยังไม่รับผ่านหนึ่ง
ผ่านหนึ่งค่ะ
730,000 บาทผ่าน 25 700,000ออนไลน์กันเลยรับไปคันออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคาละเจกัน730,000
ผ่านสองค่ะ
บาทให้ราคาละแม่เฉลยกัน730,000 บาท730,000 บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
730,000 นับสอง
สอง
730,000 บาทที่3007 บาทมีบ้างกันเฉลยค่ะ730,000 บาทที่ออนไลน์นะคะ730,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 730,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30078 ค่ะ 30078 ประมูลได้ไปในราคา 730,000 บาท ขอบคุณค่ะ